นี่นะคะ เวลาที่เราเจอความเจ็บป่วยนะคะ เราก็ต้องคิดก่อนนะคะ ว่าการเจ็บป่วยนี้มันเกิดจากอะไรนะคะ เพราะว่าครูก็เคยเป็นนะคะ ตอนนั้นเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ เกิดจากความเครียดนะคะ ที่เราถ่ายเทไม่ออก ตอนก็บอกก่อนว่าตอนนั้นที่ขึ้นผู้บริหาร AIA อายุแค่ 23 24 เนี่ย ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรนะคะ เพราะเพื่อนๆที่รุ่นเดียวกับเราก็ยังแค่เรียนปริญญาตรีกันอยู่เลยนะคะ ปี 3 ปี 4 เนาะ แต่เราออกมาทำงานแล้วนะคะ เป็นธุรกิจของเราแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถกำจัดความเครียดออกไปได้นะคะ ก็มีการป่วยด้วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ อันนี้เราหาสาเหตุนะคะ เราป่วยเพราะอะไรนะคะ นี่คุณหมอก็แนะนำค่ะว่าให้กลับมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ทำงานที่เครียดน้อยลงนะคะ อาชีพใดที่เราทำได้แล้วทำให้เราเครียดน้อยนะคะ คุณหมอบอกว่าความเครียดที่คุณมีอยู่เนี่ยค่ะ ภายในของคุณอายุ 24 ใช่ไหมคะ แต่ข้างในของเราอะค่ะปาไปแล้ว 40 40 42 นะคะ คือแก่นะคะ ข้างในนี่คือแก่แล้วไม่ได้สาวได้สดอยู่ข้างนอกเลยนะคะ พอใช้ร่างกายแต่สิ้นเปลือง คุณหมอก็ขอร้องนะคะว่าถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่นะคะ ต้องหยุดนะคะ ความเครียดนะคะฆ่าความเครียดออกไปให้หมดจากชีวิตนะคะ ตั้งแต่วันนั้นครูหันกลับมารักตัวเองเลยนะคะ บอกตัวเองแล้วว่าจะไม่เครียดจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว นอนโรงพยาบาล10 กว่าวันไม่ได้ทำอะไร ให้แค่น้ำเกลือ ให้แค่ยานอนหลับ นะคะ เพราะว่าความเครียดเราเอาออกไปไม่หมดนะคะเลยบอกว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าตอนเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องมานึกนะคะว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยของเรามันมาจากอะไรคะ มันมาจากการที่เราใช้ร่างกายมันมากเกินไปไหมคะ หรือเราโหดร้ายกับมันมากเกินไปนะคะ หรือเรารู้สึกเอาหัวสมองไปคิดเรื่องที่ไม่ควรคิดนะคะ เอาหัวใจไปคิดในเรื่องที่ไม่ควรคิดนะคะ เราฆ่ามันนะคะ ยิ่งเราโกรธเราแค้นเราพยาบาท เราจุดไฟเผาตัวเองทั้งวันเลย ตรงนู้นก็ไหม้ตรงนี้ก็ไหม้หมดเลยนะคะ อันนี้บางทีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ก็มาจากความคิดมาจากหัวใจของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ ถึงบอกว่าครูให้พูดเสมอว่าอภัยทานเป็นทานที่สูงสุด ลดความพยาบาทให้ขาดออกจากใจนะคะ อันนี้นะคะเป็นเทคนิคที่ครูให้กับนักเรียนทุกๆคนของครูเลยนะคะ ก็คือเราจะต้องไม่โกรธไม่แค้นไม่พยาบาทไม่อาฆาตให้อภัยนะคะ ชีวิตเราก็จะมีความสุขโรคภัยที่อยู่กับเราค่อยๆรักษาค่ะ แรกนะคะ รักษาที่ใจก่อนนะคะ รักษาที่ความคิดก่อน รักษาที่ร่างกายเรานะคะ โรคนี้มันจะค่อยๆเบาบางลงนะคะ ความทุกข์ทุรนทุรายก็จะหายไปนะคะ ตัวครูตอนนี้ไม่ได้เป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วนะคะ ไม่ได้กินยาอะไรทางนั้นนะคะ หายค่ะ หายเพราะครูคิดเป็นแล้วนะคะ หัวใจครูรู้แล้วว่าต้องทำยังไงนะคะ ก็หายจากโรคนี้เลยไม่ต้องกินยาใดๆทั้งสิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ